ดอกไม้ เธอต้องสวยงดงามเหลือเกินถ้าอยู่ตรงนั้น อยู่ไกลๆแค่เพียงได้มองเหมือนดังความฝัน จะเก็บเอาไว้ข้างกายก็คงร่วงโรยโดยพลัน มันช่างคล้ายกับความรักในบางที เธอ แต่ละวันจะเคียงข้างกันเหมือนอยู่ในฝัน อาจจะดีถ้าชีวิตเรานั้นหยุดแค่นั้น ได้รักกันนานๆ แต่เพราะมีบางสิ่งที่เหลือกว่ารักมากมาย อยากให้เธอได้โปรดเธอเดินจากฉันไป ให้เธอเจอใครที่ดีกว่าฉัน รักของเรามันเป็นไปไม่ได้ สำหรับฉันเธอคือดอกไม้ ที่สวยงามเกินกว่าใครในโลกนี้ และในความจริงที่ฉันก็รู้ แม้ว่าฉันต้องการจะเก็บเธอไว้ ต่อให้รักเธอมากเท่าไรต้องปล่อยเธอไปในตอนนี้ รักของเราเป็นแค่ความฝัน ถึงไงก็ต้องจากกันฉันรู้ดี